สวัสดีครับวันนี้ผมพบผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้ผมจะมา คุยรายละเอียดประเด็นเล็กๆน้อยๆนะครับของนักกีฬาฟุตบอลนะครับว่า ผมได้ไปทำ research เกี่ยวกับหนึ่งเรื่องนะครับว่า ทำไมนักกีฬาฟุตบอลระดับโลก ถึงต้อง โกนขนหน้าแข้งนะครับแล้วก็แว็กขนในร่างกายของตัวเองนะครับ จะเป็นยังไงรายละเอียดถือว่าเป็นรายละเอียดที่เป็นเกร็ดความรู้มากพอสมควรครับผมก็เลยมาหาคำตอบให้กับ FC ของเรานะครับว่า ทำไมเขาถึงต้องโกนขนขาโกนขนหน้าแข้งแล้วก็ทำการแว็กนะครับ เนื่องจากนะครับว่าผมก็ตกใจขนาดผมเป็นนักกีฬาฟุตบอลเหมือนกันว่าทำไมต้องมีการแว็กขนหน้าแข้งหรือว่า ถ้าร่างกายเราไม่มีขนจะเป็นยังไงในการแว็กครับ หนึ่ง เขาเรียกว่า เป็นการช่วย การฟื้นตัว ของแผลถ้าเราเป็นแผลขึ้นมานะครับทำให้การสมานของแผลเร็วขึ้นและป้องกันการอับชื้น ของขานะครับแล้วก็พวกป้องกันพวกแบคทีเรียนะครับ ถ้าเราแว็กขนหรือว่าการโกนตลอดเวลาเนี่ย จะทำให้แผลของเรานะครับสมานได้เร็วขึ้นแล้วก็มีความเนียนพอสมควรนะครับว่าที่ผมไปดูมานะครับ นักฟุตบอลนะครับนอกจากการ เป็นแผลแล้วในการช่วยการฟื้นฟูและก็ช่วยป้องกันแบคทีเรียแล้วเนี่ย นักกีฬาของเรานะครับจะต้องทำการพันเทปล็อก ลักษณะของการพันเทปล็อกเนี่ยเทปล็อกสมัยก่อนนะครับถือว่าเป็นเทปล็อกที่ว่าถ้านักเตะที่เรามีขนเยอะ ถือว่าตอนที่เราพันเสร็จ มันจะมีการเจ็บปวดมาก เจ็บปวดพอสมควรเลยครับเนื่องจากถ้าเราดึงออกเนี่ยขนมันก็จะติดตัวแล้วก็แวกออกมานะครับถือว่า จะทำให้นะครับเราอะเจ็บถ้าเราทำการแวก ขนหรือว่าการโกนขนแข้งเรียบร้อยเนี่ยก็จะทำให้การบาดเจ็บอะหรือว่าความเจ็บปวดลดน้อยลงนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับค่านิยมของ ฝรั่งเนี่ย เขาก็มีค่านิยมอีกอย่างหนึ่งคือว่าการแวก ขนหน้าแข้งของตัวเองแล้วก็การแวกในส่วนของต่างๆของร่างกายเนี่ยการไม่มีขนหรือว่าการแวกขนจักแร้เนี่ย จะเป็นการที่ว่าช่วยโชว์กล้ามเนื้อถ้าคุณกล้ามเนื้อที่สวยงามนะครับแล้วก็ที่เหมาะสม ส่วนใหญ่นะครับนักกีฬาดังๆที่ผมคุยข้างต้นที่ว่ามีการโกนขนหน้าแข้งการแวก ขนหน้าแข้งหรือว่าการแวกขนในตามร่างกายเนี่ยจะเป็นพวกคริสเตียโนโรนัลโดเลโอเนลเมสซี่เนย์มาร์ เอเดนฮาซาพวกเควินเดอบรอยอะไรพวกนี้ครับ เนื่องจากนะครับการโกนขนหน้าแข้งเนี่ย การแวกขนในร่างกายเนี่ยจะช่วยให้ ร่างกายนะครับ ฟื้นฟูอย่างที่ผมได้คุยคลิปข้างต้นแล้วก็ในการศึกษาของประเทศอเมริกานะครับบอกว่า เป็นการที่ มีการทดสอบทดลองว่านักกีฬาที่ว่ายน้ำคนหนึ่งแวกขนออกจากร่างกายทั้งหมดหรือโกนขนหน้าแข้งหรือว่า แวกขน ออกทั้งหมดกับอีกหนึ่งคนคือไม่แวกขน ของ ร่างกายและก็มีขนตามส่วนต่างๆ ปรากฏว่านะครับในการวิจัยออกมาว่าในการว่ายน้ำของนักกีฬาเนี่ย คนที่แว็ก ขนออกจากร่างกายนะครับ กรดแลคติกมีน้อยกว่าคนที่ไม่แว็กขนออกจากร่างกาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ออกซิเจน ของคนที่แว็กขนนะครับเป็นการใช้ออกซิเจนที่น้อยกว่า คนที่ไม่แว็กขน อันนี้คือเป็นงานวิจัยของทางสหรัฐอเมริกานะครับ โอ้โหซึ่งเป็นเขาเรียกว่า เป็นเกร็ดความรู้ที่ผมเพิ่งรู้นะครับว่าการแว็กขนเนี่ยช่วยให้นักเตะ หรือนักกีฬาเนี่ย ได้ทำงานที่ดีขึ้นแล้วก็ มีส่วนเล็กๆน้อยๆที่เขาเรียกว่ารายละเอียด อย่างเช่นที่ผมบอกว่าการพันเทปล็อก แต่สมัยนี้นะครับเทปล็อก ถือว่าได้พัฒนามาในการที่ว่าไม่ให้เจ็บในการที่ว่าการดึงออกแต่ถ้าเป็นเทปล็อกแบบเดิมอ่ะที่ว่าเจ็บปวดพอสมควรนะครับ แล้วก็ช่วยการที่ว่าปกป้องแบคทีเรียการที่นักเตะเป็นแผลเนี่ยอาจจะเรียกการบาดเจ็บการมีขนเนี่ย จะช่วยทำให้ แบคทีเรียเยอะขึ้นการที่เราแว็กแล้วจะทำให้ปกป้องแบคทีเรียที่ลดน้อยลงนะครับ ซึ่งพวกนี้ครับเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดความรู้นะครับแต่นักฟุตบอลเนี่ยยังไม่มีการวิจัย ในเรื่องการแว็กขนนี้แต่ว่ายน้ำเนี่ย มีการวิจัยออกมาแล้วครับว่านักกีฬาทำไมถึงต้องแว็กขนออกจากร่างกายครับที่เราสังเกตดูจากการแข่งขันโอลิมปิกหรือว่าการแข่งขันในระดับโลกต่างๆนะครับ อันนี้ เป็นสาเหตุที่มาว่าทำไมนักกีฬาต้องทำการแว็กขนหน้าแข้งแว็กขนออกจากร่างกายนะครับอันนี้แหละถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของนักกีฬาที่ในระดับการวิจัยมันครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ว่านักกีฬาฟุตบอลอย่างระดับโลกพวกเนย์มาร์โรนัลโดเมสซี่เนี่ยทำการแว็กขนหน้าแข้งออกนะครับอีกอย่างหนึ่งคือเป็นการโชว์กล้ามเนื้อในร่างกายกล้ามขากล้ามอกนะครับเพื่อจะทำให้สปอนเซอร์เข้ามาแล้วก็มาดูใน สภาพร่างกายเพื่อเอาเป็น brand ambassador ใน เขาเรียกว่า ผลิตภัณฑ์ต่างๆในการของออกกำลังกายนะครับเนี่ยเป็นการประโยชน์ของการแว็กขนและก็อีกอย่างนึงคือเป็นค่านิยมของฝรั่งด้วยนะครับในท้ายที่สุดนะครับช่องเรานะครับมี3ช่องทางครับมี Facebook มี YouTube มี Blockdit นะครับใน Mustard Seed FC นะครับ ถ้าช่องเรานะครับให้ข้อมูลแบบนี้หรือว่าใครมาคอมเมนต์เรานะครับหรือว่ามีการเพิ่มข้อมูลต่างๆอะไรยังไงนะครับก็ช่วยกันครับคอมเมนต์มานะครับ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์นะครับช่วยให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม